สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนี่ครับตอนนี้เอกำลังอยู่บอนกาบครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้ ลูกไม้ บอนกาบใบกลมใบกลมนี่ใบกลมเขาเป็นอย่างนี้นะครับหูใบเนี่ยเขาจะ ไม่ฉีกนะครับไม่ฉีก อันนี้หูใบอันนี้สะดือนะครับตรงปลายนิ้วชี้เรียกว่าสะดือนี่เขาจะไม่ฉีกแบบนี้ครับนี่ไม่ฉีกแบบนี้แล้วใบทรงกลมแบบนี้ครับนี่ แล้วบอนกาบดูยังไงบอนกาบดูอย่างนี้ครับอันนี้เห็นไหมครับนี่เดี๋ยวเอชี้ให้ดูนี่ครับนี่ตรงปลายนิ้วเอนะครับปลายนิ้วชี้เนี่ยครับบอนกาบเขาจะมีแข้งแบบนี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็คือใบหลักๆนะครับนี่คือแข้งของเขานี่คือเสน่ห์แล้วก็เอกลักษณ์ของบอนกาบนะครับ นี่บอนกาบก็มีใบยาวก็มีใบกลมก็มีนะครับเป็นใบไทยยังเคยมีเลยครับมีทั้งหมดเลยครับ นี่อันนี้เลี้ยงนอกตู้นะครับ อันนี้จะเห็นแข้งชัดเจนนะครับแต่บางต้นก็แข้ง ไม่มีเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยครับ นี่ครับอันนี้มีนิดเดียวครับนี่มีนิดเดียว นี่บางใบไม่มีใบนี้ใบไม่มีเหมือนกันทีนี้ให้ดูครับใบที่1ครับ ใบที่2นะครับใบที่3นะครับแล้วก็ใบที่4เนี่ยครับ เป็นผลพวงจากการที่ใช้ สูตรบำรุงของพี่กมลครับขออนุญาตแอบอ้างชื่อนะครับพี่กมลเคยให้ข้อมูลไว้ว่าเวลาบอนสีของเราที่นอกตู้เนี่ยที่เราโทรมๆเนี่ยนะครับนี่ของเอก็โทรมเต็มเลยแต่ตอนนี้เริ่มฟื้นแล้วครับเริ่มฟื้นแล้วอันนี้ก็ใบใหม่เช่นกันนะครับ นี่ใบใหม่เช่นกัน พี่ๆรู้ไหมครับว่าเพราะอะไร พี่กมลเขาบอกว่าเวลาจะฟื้นบอนสีที่มันโทรมนอกตู้เนี่ยให้ใช้ ปุ๋ยยูเรียครับไอเม็ดขาวๆเนี่ยแหละครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับต่อน้ำประมาณ5ลิตรถึง10ลิตรเนี่ยเอ๊ะจำไม่ได้นะครับโดยประมาณแล้วกันนะครับพี่เนี่ยครับ แล้วของเอเนี่ยเพิ่มไปนิดนึงคือเอผสมยากำจัดไรแดงด้วยแล้วก็ยากำจัดเชื้อราด้วยจะเห็นว่าคราบขาวๆเนี่ย คือเป็นยาเชื้อรานะครับนี่เนี่ยเป็นคราบขาวๆที่ใบเนี่ยครับแต่ไม่มีผลเสียนะครับไม่มีผลเสียนะครับเดี๋ยวโดนน้ำมันก็เจือจางไปเองละครับพี่ ทีนี้ครับพี่ เนี่ยพอเนี่ยเอให้ปุ๋ยประมาณเดือนกว่าและโดยประมาณแต่เอก็ให้เรื่อยๆนะครับ ให้ประมาณ15วันต่อครั้งนะครับที่พี่กมลแนะนำไว้เนี่ยดูดิครับพี่ใบใหม่มาสีชัดเจนด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับแสงแดดของเราด้วยนะครับพี่ นะครับบอนสีต้องได้รับแสงแดดที่ดีนะครับรวมถึง น้ำที่ดีแล้วก็สายพันธุ์ที่ดีด้วยนะครับ นี่ วัสดุปลูกดูของเอครับนี่ใบก้ามปูล้วนของเอนี่ มองเห็นชัดเปล่าเอ่ยนี่ยังสภาพดีอยู่ครับยังสภาพดีอยู่นะครับนี่ไม้มันเคยโทรมไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เนี่ยมันฟื้นมาใหม่ก็เลยเอามาอวดครับพี่พร้อมกับแนะนำพี่ๆหลายๆท่านนะครับลองทำตามดูนะครับพี่เดี๋ยวเอหมุนให้ดูนะครับ นี่ไม้นอกตู้อยู่ในกระถาง8นิ้วนะครับ นี่บอนกาบเขาจะมีแข้งแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเลี้ยงนอกตู้ควรมีภาชนะรองน้ำแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ควรมีภาชนะรองน้ำแบบนี้ด้วยเพราะว่า บอนสีเนี่ยเขาชอบอากาศร้อนชื้นนะครับเพราะฉะนั้นร้อนชื้นเนี่ยก็แช่น้ำไปด้วยก็ดีนะครับแต่หลายท่านเนี่ยไม่ได้แช่น้ำแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่วัสดุปลูกเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าวัสดุปลูกดีจริงๆนะครับพี่ ก็ใบก้ามปูหมักเนี่ยนะครับพี่ เนี่ยครับพอวัสดุปลูกเราดีปุ๊บเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าใบก้ามปูเนี่ยมันให้แร่ธาตุไนโตรเจนได้ดีมากๆนะครับ ช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของลำต้นและใบนะครับพี่ฉะนั้นบอนสีเนี่ยมันเน้นต้นกับใบเป็นหลักอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องสีสันเนี่ยแสงแดดอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ความใหญ่ความสมบูรณ์นี่แตกหน่ออันนี้หน่อที่1หน่อที่2นี่หน่อที่3นะครับ3หน่อครับเห็นชัดๆแล้วเนี่ยครับเห็นชัดเจนมากๆความสมบูรณ์ของเขานะครับ เนี่ยพี่ๆลองทำตามดูนะครับลองทำตามดูนะครับ เนี่ยครับ วัสดุปลูกดีนะมีใช้ไปกว่าครึ่งเลยนะครับพี่ๆลองดูนะครับ ที่พี่ๆเห็นเนี่ยคือใบก้ามปูล้วนๆเลยนะครับที่ผมคัดขยะออกเรียบร้อยแล้วนะครับกิ่งก้านนี้เรียกว่าไม่มีเลยแล้วกันครับ แล้วก็ที่สำคัญตากแดดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็หมักให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆเนี่ยครับผมเอามาร่อนหยาบให้พวกพี่ๆแบบนี้ครับ ดีไหมฮะพี่ๆแค่เปิดถุงมาแล้วใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลากับการคัดขยะหรืออะไรแล้วครับ ผมอยากให้พี่ๆมีความสุขกับการปลูกบอนสีครับคือเปิดกระสอบมาปลูกได้เลยแล้วเชื่อไหมครับพี่ๆแป๊บเดียวครับไม้จะฟื้นตัวเร็วมากและสวยเลยเพราะว่าความร่วนของใบก้ามปูที่ร่อนหยาบแล้วเนี่ยใบมันเสมอกันนะครับเวลาพี่ไปปลูกเนี่ยรากเขาจะเดินดีมากๆเลยครับพี่ อ่ะไม่เชื่อพี่ลองพิสูจน์ดูเลยครับผมทำทั้งสวนเลยครับนู่นทั้งสวนผมใช้วัสดุแบบนี้ทั้งหมดเลยครับ นี่ผมก็เลยมีมาแบ่งพี่ๆไปลองใช้ดูนะครับ ใบก้ามปูล้วนนะครับร่อนหยาบพร้อมใช้งานครับพี่ๆแบบนี้ผมว่าสะดวกกับพวกพี่ๆมากๆเลยนะครับ เวลาพี่ๆเอาไปใช้ปลูกบอนสีนะครับถ้าเกิดพี่ๆเลี้ยงบอนสีในตู้นะครับสามารถใช้ใบก้ามปูล้วนๆแบบนี้ได้เลยครับพี่ไม่จำเป็นต้องผสมดินนะครับหรือจะผสมก็ได้นะครับแต่ถ้าปลูกบอนสีนอกตู้นะครับพี่ๆควรผสมดินที่มีอยู่แล้วนะครับดินอะไรก็ได้นะฮะ แต่เป็น ไอดินถุงอ่ะไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้นะครับพี่ๆเราหาที่เป็นดินนิดหนึ่งนะครับแค่อัตราส่วนดิน1ส่วนครับแล้วก็ใบก้ามปูแบบนี้ครับสัก2ส่วนนะครับพี่ นะครับก่อนที่พี่ๆปลูกก็อย่าลืมนะครับใส่สารป้องกันแมลงด้วยก็ดีนะครับกันพวกตะเข็บตะขาบแล้วก็พวกกิ้งกือพวกหอยเงี้ยครับมันไปกัดรากไปกัดหัวแล้วบางทีมันกัดยอดอ่อนของบอนสีเรานะครับ แต่ถ้าลืมจริงๆนะครับในระหว่างปลูกเนี่ยพี่ๆก็สามารถมาโรยที่หน้ากระถางตอนหลังก็ได้นะครับ เป็นไงครับพี่ล้วนไหมครับนี่ใบก้ามปูล้วนร่อนหยาบของผมลองดูนะครับพี่ๆผมว่าสะดวกต่อการใช้งานของพวกพี่ๆจริงๆนะครับ นี่คือใบล้วนๆนะครับ ที่ผมแถมให้พวกพี่ๆนะครับ เอาไว้รองก้นถุงนะครับ ผมแถมพอประมาณนะครับ พี่ๆคืองี้ครับ ใบก้ามปูร่อนหยักของผมเนี่ยใบมันเล็กบางทีมันอาจจะลอดลงกระถางได้ พี่ก็เอาพวกนี้ไปรองก้นกระถางแล้วกันนะครับ อันนี้ผมให้ฟรีนะครับพี่ ผมจะใส่ไปในกระสอบอยู่แล้วนะครับ พี่ลองเปิดดูนะครับ เจอแน่นอนนะครับ